สวัสดีครับเพื่อนๆผมตุ้ยแมดทอยนะครับวันนี้ผมตุ้ยแมดทอยครับเรามีนะครับนี่รถถังนะครับราคาประหยัดครับผมรถถังยิงกระสุนได้ราคาไม่ถึง 1,000 บาทนะครับไม่ถึง 1,000 บาทมาใหม่สดๆร้อนๆเลยนะครับสำหรับปี 2018 นี้นะครับโอ้โห สุดยอดมากๆครับนี่แบตเตอรี่ที่ชาร์จมีให้ครบกันหมดเลยนะครับนี่แถมกระสุนบีบีกันด้วยนะครับเดี๋ยวเราจะมารีวิวกันเลยนะครับนี่กับลูกค้าของเรานะครับนี่เดี๋ยวเราไปรีวิวกันเลยดีกว่านะครับไป let's go โอเคครับตอนนี้เราก็แกะกล่องกันมาแล้วนะครับก็จะเห็นได้ว่านะครับนี่ มีแบตเตอรี่นะครับเป็นถ่านชาร์จนะครับทั้งหมดอยู่4ก้อนนะครับทั้งหมดอยู่4ก้อน แล้วก็จะมีในส่วนของตัวชาร์จนะครับนี่ตัวชาร์จ แล้วก็ปืนนะครับปืนจำลองนะครับ แล้วก็เอาไว้ตกแต่งนะครับปืนกลไว้ตกแต่งปืนจริงๆคือตัวนี้สามารถยิงได้นะครับนี่ตัวนี้ส่วนตัวนี้ก็เป็นบีบีกันนะครับกระสุนบีบีกันนะครับขนาด6มิลลิเมตรนะครับนี่ ตัวนี้ก็เป็นรีโมทก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการรีวิวนะครับนี่รถถังบังคับนะครับ RC Tank Battle นะฮะโอ้โหราคาไม่ถึงพันครับยิงกระสุนบีบีกันได้ขยับควบคุมอะไรได้หมดเลยนะครับสุดยอดมากๆครับวันนี้นะครับเรามาสัมภาษณ์นะครับนี่ลูกค้าของเรานะครับสวัสดีครับชื่อน้องอะไรครับ
แทนครับ
ว้าวน้องแทนมาจากแถวไหนครับ
รามคำแหง
<laughs> ว้าวนะครับนี่ทำไมน้องแทนถึงชอบรถถังครับ
ยิงกระสุนได้
โอ้โหยิงกระสุนได้นะครับนี่เป็นจุดเด่นของเขาเลยนะครับหากเพื่อนๆนะครับอยากได้รถถังเจ๋งๆแบบนี้นะครับ แบบเดียวกับของน้องแทนเลยนะครับโทรสั่งได้เลยตามเบอร์ที่ขึ้นหน้าจอตามนี้ฟึบนี่ 084-764-6457 ย้ำนะ 084-764-6457 ร้านแมดทอยมีเว็บไซต์ด้วยนะ www.madtoy.com ย้ำนะ www.madtoy.com ชื่อนี้มีแต่คุณภาพและบริการส่งสินค้าทั่วประเทศครับยังไงวันนี้ผมตุ้ยแมดทอยนะครับและน้องแทนนะครับนี่พร้อมกับคุณพ่อนะครับป๊าป๊านะครับเขาก็พาน้องเข้ามาจัดเต็มรถถังคันนี้นะครับขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปหน้าคลิปหน้าจะเป็นอะไรแล้วเจอกันนะครับบ๊ายบายครับเย้ อย่าลืมนะ ถ้าเกิดว่าใครไม่อยากพลาดคลิปรีวิวของเล่นอีกเพียบ อย่าลืมกดปุ่มติดตามด้วยจากตุ้ยแมดทอยสุดเจ๋งคนนี้ กดดิกด